คุณควรจะให้รางวัลผมหรือเปล่าครับ อะ รางวัลอะไรเหรอ คุณก็รู้ที่ผมต้องการมีแค่อย่างเดียว กาวิน สกาเลต เธอเย้ายวนมาก คอสเพลย์อะไรประหลาดจริงๆด้วย ทำไมถึงได้รู้สึกเหมือนครั้งแรกเลยน่าอายจะตายไป สกาเลตมองฉัน เรียกชื่อฉัน กาวิน ยายนี่ยั่วมากเลย อ่ะ เขารีบร้อนมากเลย ทรมานฉันตั้งแต่ชุดแรก แต่เธอกลับสนใจแต่การแสดงละคร กาวินจักจี้ ช้าๆหน่อย อะ นี่เป็นรางวัลที่ตกลงกันแล้วก็เป็นการลงโทษที่ยั่วยวนฉัน แล้วยังไม่รู้ตัว จะเธอโทษฉันไม่ได้นะ ฉันไม่มีประสบการณ์น่ะ ไม่เป็นไร จากนี้ไปก็มีแล้ว กาวิน ยั่วยวนแต่ไม่รู้ตัว จุดเนี้ยของเธอแหละที่น่าหมั่นไส้ เออ สกาเลต ฉันรู้ความตั้งใจทุกอย่างของเธอดี ฉันจะรักเธอตลอดไป